นางเอกดังมาจากเวทีประกวดนางงาม เมทินี กิ่งโพยม ชื่อเกิดเมทินี วอชิงตัน กิ่งโพยม เกิดเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2515 ที่วอชิงตัน ดีซี ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนสูง 178 เซนติเมตร อยู่ที่นครนิวยอร์ก บิดามารดา อัสสะ กิ่งโพยม และอาภรณ์ ปัจฉิมพิหงส์ ผลงานเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับคุณเมทินี กิ่งโพยม Miss Thailand World ปี 2535 และ Queen of Asia ประวัติเมทินี กิ่งโพยม มีน้องชาย 3 คน เมทินีนับถือศาสนาคริสต์ การศึกษาคณะนิติศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ นอกจากนี้ก็ยังเรียนที่ Fashion Industry High School ที่นิวยอร์กด้วยนะครับ การประกวดนางงาม เมทินี กิ่งโพยม ได้เข้าร่วมประกวด Miss Thailand World เมื่อปีพ.ศ. 2535 ได้ตำแหน่ง Miss Thailand World มาครอง และเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss World ปี 1992 หรือปีพ.ศ. 2535 ที่ประเทศแอฟริกาใต้ และได้ตำแหน่งราชินีแห่งเอเชียและโอเชียเนีย แต่ไม่ผ่านเข้ารอบ จากนั้นก็ได้รับโอกาสในการเดินแบบแฟชั่น พร้อมทั้งถ่ายแบบลงในนิตยสารอยู่หลายฉบับ และเข้าสู่วงการเป็นนักแสดง ซึ่งเป็นงานที่คุณเมทินีใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ ที่อยากจะเป็น อยากจะเล่น อยากจะแสดง อาชีพนักแสดงนางแบบพิธีกรและนักธุรกิจ ปีที่แสดงก็คือตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบัน ผลงานแสดงละครโทรทัศน์เรื่องแรกที่แสดงแอบเก็บใจไว้ใกล้เธอ ปี 2539 เรื่องล่าสุดปี 2566 Boy Band The Series ละครโทรทัศน์ที่เด่นดังเช่น ดอกโศก สงครามนางงาม มัญญาริษยา รวมละครโทรทัศน์ที่แสดงจำนวนกว่า 37 เรื่อง ผลงานการแสดงภาพยนตร์ เริ่มแสดงภาพยนตร์เมื่อปี 2541 เรื่องแรกที่แสดง เรื่องกล่อง ทำให้เธอได้รับรางวัลตุ๊กตาทอง สาขาดารานามหญิงยอดเยี่ยม เรื่องแรกก็แจ้งเกิดในวงการภาพยนตร์เลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องล่าสุดคือเรื่องสวยรหัสข้า ปี 2562 รวมภาพยนตร์ที่แสดงทั้งหมดจำนวนกว่า 10 เรื่อง ผลงานภาพยนตร์ที่เด่น ดัง เช่น กล่อง คอเลสเตอรอลที่รัก ผลงานการเป็นพิธีกร เป็น VJ ของ Channel V Thailand รวมถึงเป็นพิธีกรในรายการโทรทัศน์หลายรายการ ภาคมวยไทยในเวอร์ชันภาษาอังกฤษ ในรายการศึกเจ้ามวยไทย เมทินีเป็นนางแบบให้กับการโฆษณาสินค้าหลายชนิด ผลงานมิวสิกวิดีโอจำนวนมากกว่า 8 ชุด รางวัลที่ได้รับ Miss Thailand World และได้รับยกย่องให้เป็นราชินีแห่งเอเชียและโอเชียเนีย รางวัลตุ๊กตาทอง พระราชทาน พระสุรัสวดี นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เรื่องกล่อง ได้ตำแหน่งสาวเซ็กซี่ 3 ปีซ้อน คู่สมรส เอ็ดเวิร์ด ชาร์ปเพน นักธุรกิจชาวอังกฤษ ทั้งสองแต่งงานเมื่อปี 2550 และก็อยู่ร่วมกันมาจนถึงปัจจุบัน มีบุตรชายหนึ่งคนชื่อสกาย กิ่งพยม คุณเมธีเป็นนางเอกดังท่านหนึ่ง ที่มาจากเวทีประกวดนางงาม เป็นบุคคลที่มีความสามารถมากๆ ท่านเป็นแบบอย่างที่ควรแก่การติดตามและศึกษา ท่านเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จด้านอาชีพ การแสดง นางแบบ พิธีกร และเป็นครูสอนการพัฒนาบุคลิกภาพด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องพาเจริญ สวัสดีครับ